สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะผ่านมุมมองบูรณาการนะครับในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์แปดประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับ ผมพูดถึงนะครับในคลิปก่อนหน้านี้นะครับว่าอริยทรัพย์เนี่ยถ่ายทอดเป็นมรดกแก่ทายาททางพันธุกรรมไม่ได้นะครับ แน่นอนทุกคนเนี่ยนะถ้ามีลูกหลานเนี่ยนะโดยธรรมชาติธรรมดานะเป็นพ่อแม่นะที่เป็นปกติทั่วไปนะที่มีความเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาต่อบุตรหลานเนี่ย แน่นอนด้วยความรักนะที่พ่อแม่มีให้เนี่ยก็ต้องการให้ลูกได้พบเจอสิ่งดีๆ ยามที่พ่อแม่พบเจอความทุกข์นะครับก็แสวงหาความดับทุกข์นะมีโอกาสนะมาพบเจอพุทธศาสนา มีโอกาสศึกษาปฏิบัติธรรมนะครับความทุกข์ในใจก็ทุเลาลงไป นะการเจริญนะครับทานศีลสมาธิปัญญาก็ทำให้ชีวิตดีขึ้นเนี่ย เพราะฉะนั้นเมื่อคนที่นะเป็นพ่อแม่และมีบุตรหลานเนี่ยนะเขาต้องการถ่ายทอดสิ่งต่างๆเหล่านี้ ให้กับบุตรหลานด้วยเนื่องจากว่ารู้ว่าอริยทรัพย์เนี่ยถ่ายทอดเป็นมรดกแก่ทายาททางพันธุกรรมไม่ได้นะไม่เหมือนมรดกนะครับที่ยกให้ได้ นะตามกฎหมายนะหรือว่ายีนนะครับ ดี เอ็น เอ นะที่อยู่ในเซลล์ร่างกายเราเนี่ยสามารถถ่ายทอดไปที่ลูกหลานได้นะครับแต่ว่าอริยทรัพย์เนี่ยมันไม่ใช่อย่างนั้นเป็นไปไม่ได้นะครับ มันด้วยความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องแบบนี้แหละนะคนที่เป็นพ่อแม่และรักบุตรหลานตัวเองประการที่หนึ่งนะ หรือว่านะครับอาจจะเป็นพี่น้องนะที่รักพี่น้องนะครับ รักเพื่อนพ้องเงี้ยนะมันด้วยความปรารถนาดีเนี่ยนะเมื่อเขารู้ว่าสิ่งดีๆที่พบเจอในชีวิตคำสอนพระพุทธเจ้านะมีโอกาสพบพุทธศาสนาเนี่ย นะแล้วความฉลาดของเขาเนี่ยที่เข้าใจนะว่าอริยทรัพย์มันถ่ายทอดนะ ให้กันไม่ได้นะมันวิธีการก็คือว่าถ้าเรารักใครเราก็แนะนำทางเขาเนี่ยให้ถูกต้อง นะถ้าเรารู้ว่า นิพพานเป็นสิ่งที่ดีนะความดับทุกข์นะได้อย่างถาวรเป็นสิ่งที่ดีเนี่ยเราก็แนะนำเขา แต่ก็ต้องแนะนำด้วยความฉลาดนะเพราะว่าไม่ใช่ว่าเราแนะนำเขาแล้วเขาจะทำได้ ทุกคนรู้ว่านิพพานดีแต่ว่าในทางปฏิบัติแล้วมันไม่ง่ายนะถ้าง่ายเราก็คงจะบรรลุนิพพานกันไปหมดแล้วนะไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดแบบนี้นะเพราะฉะนั้นเมื่อเรารักใครก็แนะนำทางเขาเนี่ยไปสู่นิพพานนะตามกำลังสามารถของเขานะเช่นถ้าเขายังไม่เคยให้ทานนะมีแต่ความตระหนี่ถี่เหนียวก็สอนเขาในการแบ่งปันให้ทาน ถ้าเขายังไม่มีศีลนะศีลไม่บริสุทธิ์ศีลไม่ดีนะศีลด่างพร้อยก็พยายามบอกเขาว่าพยายามรักษาศีลให้มากขึ้นนะครับจะเห็นถึงประโยชน์ของศีลความเป็นปกติสุข นะครับถ้าเกิดเขายังไม่มีสมาธิจิตเขาไม่สงบถึงแม้จะมีศีลนะแต่ยังอยู่ในศีลปัตตปรามาสเนี่ยก็ต้องนะบอกเขาว่าให้ใช้ศีลที่รักษาไว้ดีแล้วเนี่ยเป็นบาทฐานในการทำจิตให้สงบเป็นสมาธิมีความตั้งมั่นนะเหมือนภูเขาเวลามีอะไรมาปะทะเนี่ยนะก็จะไม่หวั่นไหวนะครับ ถ้าเขายังไม่มีปัญญานะจากการภาวนานะจากวิปัสสนาเนี่ยเมื่อนะจิตเขามีสมาธิแล้วนะก็บอกทางเขานะให้เจริญนะวิปัสสนาภาวนา ให้ดูจิตดูใจตัวเองนะการทำงานของมันการรับรู้อารมณ์ต่างๆ สิ่งที่เข้ามาเจือในจิตนะแยกได้ไหมอะไรเป็นกุศลอะไรเป็นอกุศล นะครับแล้วก็ อะไรที่มันเป็นเหตุนะครับของการเกิดทุกข์เนี่ยเราเห็นมันไหม นะแล้วทางที่เราเดินเนี่ยก็คือทางสายกลางอริยมรรคมีองค์แปดประการเนี่ยเมื่อเราเดินไปนะความทุกข์ในใจเราเนี่ยมันค่อยๆมาลายสลายไปหรือไม่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรารักใครเนี่ยเราก็แนะนำแบบนี้ให้เขา ถ้าเรารักบุตรหลานเราเรารักพี่น้องเรา นะเรารักเพื่อนพ้องเราเราก็แนะนำให้เขาส่วนเขาจะทำได้มากน้อยแค่ไหนเนี่ย มันก็เป็นเรื่องของเขาแหละครับเพราะบอกแล้วว่าศาสนาพุทธเนี่ยมันไม่สามารถถ่ายโอนกันได้นะเป็นมรดก นะเป็นแก่ทายาทเป็นพันธุกรรมอะไรก็ถ่ายไม่ได้ต่อให้เรารักลูกแค่ไหนก็ไม่ได้ ถ่ายเราทำได้ก็คือแนะนำให้เขา นะหากุศโลบายให้เขานะทำเป็นแบบอย่างให้เขาดู ดำเนินชีวิตนะให้เขา ไปตามนะในวัยเด็กๆเนี่ยนะพาไปวัดทำบุญใส่บาตรนะพูดธรรมะให้เขาฟังนะคุณโทษของการผิดศีลนะ คุณประโยชน์นะครับนะของการเจริญสมาธิคุณประโยชน์ของการเจริญวิปัสสนา นะคำสอนในศาสนาพุทธต่างๆนะครับเพื่อให้เขาทำเองนั่นเองและได้ผลเองนั่นเองนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ